สวัสดีค่ะ ช่องสมใจคุณ ชาแนลค่ะ พบกันในเช้าวันที่ สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดนะคะ พิกัดตำบลผามย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันได้อจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้า เห็ดแดง ดอกแรกเลยจ้า เด้อจ้า บริเวณที่เฮาหากะสิใต้ต้นยางต้นใหญ่ต้นนี้เด้อจ้า ต้นยางนาเนี่ยจ้า แต่ว่าอายุหลายปีแล้วจ้า ก็สิหาบริเวณรอบๆเด้อจ้า นี่พอแล้วดอกหนึ่งจ้า เห็ดแดงจ้ะ ไปอีกเด้อจ้า อันนี้เขาจะ หาไปเรื่อยๆจ้าต้นยางนา อ่ะพออีกแล้วจ้า เห็ดแดงจ้า ไปต่อได้จ้า นี่ต้นของเพิ่นจ้ะ อ่ะพอแล้วจ้า มีน้อยสองดอกด้วยจ้ะ จ้ะ ไปต่อจ้า ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวละเมื่อกี้เห็นแบบ จีน้อยเพิ่น อ๋อนี่จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งด้วยจ้ะ ลักษณะดอกแบบนี้จะเป็นดอกบ่ใหญ่ด้วยจ้ะ บานกับบานบ่ใหญ่ ไปต่อจ้า ย่างอ้อมบริเวณต้นยางนี่แหละจ้ะ พอได้จ้า ไปต่อจ้า พออีกแล้วจ้า พี่น้อง พ้อละโงกดอกหนึ่งจ้ะ คาดว่าเหลือตาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ละโงกขาว นี่จ้ะ จ้ะ รอบต้นย่างต้นแรกเขาก็จะประมาณนี้เด้อจ้าเด้อ ไปต่อเลยจ้า เจอเห็ดถ่านพี่น้อง ต้นยางต้นเก่าเด้อจ้านี่ต้นนี้ ต้นยางไงต้นเก่าจ้ะ อ่ะ เก็บให้เบิ่งก่อนนะจ้ะ หลายดอกนี่จ้ะ เห็ดนี่ก็สิเปื้อนๆนี่เด้อจ้ะ เพราะเห็ดมัก มักติดขี้ดินค่ะ เดี๋ยวตัดขาก็ได้จ้ะนี่จ้ะดอกนึงเห็ดถ่าน อยู่บ่เขาตัดขาเด้อจ้ะ มันดำหายาก เห็ดถ่านอีกดอกนึงจ้ะ อีกแล้วจ้ะเห็ดถ่าน หนึ่งดอก สองดอก กุกกับขี้ดินสามดอก สี่ดอกจ้ะ จ้า บริเวณต้นยางต้นแรกก็จะได้แกงหน่อยหนึงเด้อเนาะจ้าประมาณนี้เนาะเห็ดถ่านเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดแดง จ้าไปต่อจ้าเห็ดละโงกจ้ะ เห็นดอกเดียว หน้าเพิ่นสิหาหมู่ไปแล้วจ้ะ ดอกงามงาม ละโงกขาว เห็นแล้วจ้ะแม่คุณ อยู่ด้านหลังกันนี่แหละจ้ะ ดอกงามจ้ะ ไข่มันจ้ะ สองตุ่มกับหนึ่งไข่ แต่ตัวจ้า แป้งจ้ะ แป้งจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แดงจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ กำลังงามจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แป้งจ้ะ แดงจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ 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 อยู่เงาเดียวกันด้วยจ้ะเห็ดแดงจ้ะ มีสองดอกจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ เหลือครึ่งหนึ่ง จ้ะ เห็ดแดงนี่เป็นเห็ดแดงป่าย่างด้วยจ้ะแกงแสบแกงหวานแห้งจ้ะแดงจ้ะ โอ้ย แต่นี่แต่ตะตอกด้วยจ้ะ ขาสนัดจะถึกเหยียบ จ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แดงจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ จ้ะ ไต่เงาใหม่ด้วยจ้ะอันนี้ก็เป็นหงย่างด้วยจ้ะ แป้งจ้ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ น่าจะได้ดอกเดียวด้วยจ้ะ เอาเป็นเสือด้วยจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ แป้งไปน้อยนึงนะจ้ะ ทางนี้จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 ไม่ลืมโอ้เป็นเสือด้วยจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แต่หุ่มย่างด้วยจ้ะนี่ นี่อีกจ้ะ ตามมาเลยจ้า แม่กินไปแบงนึงด้วยจ้ะ นี่อีกจ้ะ ดอกนึงจ้ะ จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ แป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ไปต่ออีกจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ต่ออีกจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ แป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 ที่บดเดียวนะต้องไง แป้งจ้ะ เห็ดแป้ง เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ สามดอกจ้ะ ทางนี้จ้ะ ทางนี้อีกสาม เห็ดทานหน่อยด้วยจ้ะ นี่แต่ขี้ดิบ เห็ดทานจ้ะ อันจ้ะ เห็ดทานจ้ะ เห็ดทานจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 เห็ดตีนตำจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดทานจ้ะ ทางนี้จ้ะ สี่ดอกจ้ะ จ้ะ โอ้ผู้ใดเหยียบเนาะบัด แต่จะดอกจ้ะเห็ดทานจ้ะ ดอกสีกลมกลืนกับใบไม้คักจ้ะ หายากทานจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ โอ้เห็ดแป้ง เหลือครึ่งหนึ่งด้วยจ้ะ นี่ดอกนึง ดอกละค่ำพอดีจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ จ้าพี่น้องเฮามาสรุปยอดได้ยอดหมานกันได้อจ้ะ มื้อนี้ก็หมานเต็มตาจ้า ก็จะมีเห็ดถ่านเนาะจ้า เห็ดแป้งแล้วก็เห็ดแดงนะจ้ะมื้อนี้บ่ได้จัดเรียงกับตาได้อจ้า ฝากติดตามช่องสมใจคุณ ชาแนลนะจ้าช่องน้อยๆของเฮา ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าฝากรับชมคลิปให้แหน่ อ่าสมใจคุณ ชาแนลค่ะจะพยายามหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้าพบกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ